มาแล้วครับ เมนูมื้อเย็นของปลาผมวันนี้ มะละกอสุก ของโปรดของโปรด ไปเลย ไปเลย ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้โห มาแล้วครับ มาแล้ว ปลาที่เห็นตอนนี้ที่ขึ้นมากินเยอะๆ อันนี้ปลาจาระเม็ดนะครับ จาระเม็ดน้ำจืด บางคนก็เรียกเปโคนะครับ แล้วก็มีปลาตะเพียนบ้างเล็กน้อย แป๊บเดียวครับ ไปแล้ว <laughs> หมดแล้ว โอเคครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ